สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านเลย เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนานะคะ กับช่องหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงภาพรวมของชาวราศีกรกฎกันค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2565 ภาพรวมนะคะ การงาน การเงิน อุปสรรค ความรักนะคะ เลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชค สีมงคล และการทำบุญหนุนดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไร เอาละค่ะ เรามาว่ากันที่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเลยในคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เปิดใจกว้างๆให้อาจารย์วาสนาด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะที่ทุกคนกำลังเห็นไพ่ณตรงนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใคร ไม่ได้เอาดวงคนใดคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งดวงของคุณมาตั้งเป็นดวงเกณฑ์นะคะ ดังนั้นคลิปนี้ฟังไว้เป็นภาพรวมเฉยๆนะคะ โอกาสในคำพยากรณ์มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง 100% หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ เพราะแต่ละคนยังมีวันเดือนปีเกิดฐานบุญฐานกำเนิดลัคนาราศีนะคะ รวมถึงอวัยวุฒิเพศบุญหนุนดวงไม่เหมือนกัน ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคลิปนี้ของอาจารย์วาสนาสำหรับชาวราศีกรกฎนั้น มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณ และบางช่วงบางตอนอาจจะส่งผลให้คุณรู้เท่าทันดวงชะตาและไม่ประมาทค่ะ เรามาเริ่มต้นในภาพรวมๆของชาวราศีกรกฎก่อนในคลิปนี้ ภาพรวมๆนะคะ ราศีกรกฎไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไร เริ่มแรกหรือจะลงทุนทำอะไรในช่วงของเดือนพฤษภา อาจารย์วาสนาแนะนำอย่างนี้นะคะว่าให้คุณ คิดก่อนทำคิดหลายๆรอบ และ ปรึกษาหลายๆคนก่อนลงมือทำอะไร เพราะว่าบางครั้งการที่เรามองในมุมเดียว เราอาจจะเจอทางตัน แล้วมันอาจจะหาทางออกไม่ได้ก็ได้ เพราะไพ่ของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของFive of Wands นะคะ ทับดวงแบบนี้ นั่นหมายความว่าดวงของคุณในเรื่องของการงาน ถ้าคุณคิดจะทำ จะลงทุน จะสต็อกของ จะกู้เงินเพื่อมาทำธุรกิจ จะกู้เงินเพื่อพยุงธุรกิจ จะกู้เงินเพื่อสร้างธุรกิจใหม่ แนะนำว่าคิดให้รอบคอบ มันอาจจะเป็นการหนีเสือปะจระเข้ หรือการสต็อกของคราวนี้มันอาจจะระบายไม่ทันก็ได้ ต้องระมัดระวังภาพรวมมากๆ เตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ทีนี้ก่อนเราจะมา ดูในเรื่องของงานแบบเนี้ยนะคะ เรามาเจาะงานที่ชาวราศีกรกฎทำแล้วประสบความสำเร็จก่อนดีกว่า ให้เป็นกำลังใจกันก่อนเลย ชาวราศีกรกฎนะคะ ภาพรวมราศีอื่นทำแล้วอาจจะดังก็ได้ อาจจะมีเงินก็ได้ แต่ภาพรวมงานที่อาจารย์วาสนาจะบอกนี้จะเป็นสิ่งที่กรกฎทำแล้วมือขึ้น เขาเรียกว่าขึ้นมือกันเลยทีเดียว อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของ Delivery การส่งของ การทำเซอร์ไพรส์ การขนเขาเรียกว่าการเอารถป้ายแดงไปส่งทำเซอร์ไพรส์ติดลูกโป่งติดริบบิ้นนะคะคือการทำเซอร์ไพรส์แบบ Delivery การส่งของการเซอร์ไพรส์การ คุณขับรถจะเอาดอกไม้จากแฟนคนนึงสั่งให้แฟนเนี่ยคุณแล้วก็มีหน้าที่ไปเซอร์ไพรส์หรืออ่านการ์ดให้ด้วยคนที่ทำอาชีพลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นสื่อกลางที่ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆไปถึงผู้รับเนี่ยบอกได้เลยอาชีพเหล่านี้ซึ่งหมอวาดเห็นเยอะมากลูกดวงอาจารย์มาดูดวงแล้วทำอาชีพนี้เยอะมากเช่นอาชีพไปเซอร์ไพรส์วันเกิดอาชีพในเรื่องของการถือเค้กแล้วไปร้อง Happy Birthday หน้าบ้านถือดอกไม้ไปร้องหรือจัดกลุ่มก้อนเล็กๆเพื่อเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีรวมถึงลักษณะงานแบบนี้นะและรวมถึงคนที่ทำ packing หีบห่อในเรื่องของการเซอร์ไพรส์บางคนซื้อรถราคา10ล้าน หุ้มผ้าแดงติดริบบิ้นแล้วก็ไปแกะตรงหน้าบ้านแฟนเนี่ยที่ทำลงในคลิป YouTube มากมายเนี่ยก็ถือเป็นกลุ่มดีๆงานลักษณะดีๆการ create ความคิดสร้างสรรค์การเป็นสื่อกลางเซอร์ไพรส์ใครที่ทำลักษณะแบบเนี้ยของชาวราศีกรกฎไปได้ดีค่ะและไปได้ดีมากๆด้วยอาชีพต่อมาค่ะคืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการผูกพันกับวัดวาอารามคนที่ขายเครื่องสังฆภัณฑ์ ธูปเทียนชุดชีชุดขาว เครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวกับสงฆ์ทั้งหมดเกี่ยวกับวัดทั้งหมดอุปกรณ์ที่ใช้กับวัดหรือพิธีทางสงฆ์พิธีทางวัดวาอารามพิธีงานศพเขาเรียกว่าร้านขายสังฆภัณฑ์จะไปได้ดีสำหรับชาวราศีกรกฎเปิดเพลงสวดมนต์ตอนเช้าค่ะเป็นกวักเงินกวักทองนะคะจะถือว่าดีมากๆเลยนะคะนี่คืออาชีพที่กรกฎทำแล้วมือขึ้นค่ะอาชีพลักษณะแบบนี้นะขายเครื่องสังฆภัณฑ์วัตถุโบราณขายวัตถุโบราณหรือว่าขายอะไรที่เกี่ยวกับ เงินเขาเรียกงานที่เกี่ยวกับวัดนะคะงานขาวดำงานมงคล งานบวชงานศพเนี่ยดีหมดนะคะต่อมาอาชีพต่อมาค่ะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของ ร่างทรงโอ้โห อย่าลืมนะคะตอนนี้ร่างทรงเยอะเหลือเกินตัวอาจารย์วาสนาก็ไม่ก้าวล่วงไม่แตะต้องนะคะในลักษณะแบบนี้แต่จะบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎที่เป็นในเรื่องของร่างทรงองค์เทพร่างทรงองค์เจ้าต่างๆหรือร่างทรงอะไรก็ตามจิตวิญญาณใดๆก็ตามจะมีคนเขาเรียกว่าเดินเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือขอแนวทางให้ค้นหาใครคนหายหรือว่ารักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะใครที่เปิดตำหนักทรงเปิดตำหนักอะไรแบบนี้เป็นคนเป็นร่างทรงเชื่อมโยงอะไรแบบนี้นะคะถ้าเป็นราศีกรกฎเอาเป็นว่าตำหนักเนี่ยมีคนเข้าออกตลอดเวลาส่วนรายรับรายได้เนี่ยก็ไม่ก้าวล่วงไม่แตะต้องนะคะทีนี้มาอีกอาชีพหนึ่งค่ะที่เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอาชีพ ที่เกี่ยวกับเปิดร้าน gift shop นะคะ gift shop หรือการนำเข้าสินค้ากระจุกกระจิกน่ารักตะมุตะมิมินิมอลอะไรแบบนี้นะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องน้ำที่นำเข้ามาชิ้นเล็กชิ้นน้อยในครัว อุปกรณ์ตกแต่งบ้านสวยๆแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้นะคะ ใครที่เปิดใน Shopee Lazada หรือว่าเปิดเพจเปิดเว็บขายพวกนี้จะขายดี โดยเฉพาะราศีกรกฎขายดี อันนี้บอกได้เลยถือว่าเขาเรียกของใช้น่ารักน่ารัก แต่อเนกประสงค์แบบนี้ค่ะไม่น่าเชื่อว่าไอ้ของชิ้นนี้จะเก็บของได้เยอะเป็นพวกอเนกประสงค์แบบมินิมอลเนี่ยค่ะจะขายดีมากๆเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้คือภาพรวมลักษณะงานก่อนนะคะ อาจจะพูดได้ไม่หมดนะคะ ไม่เป็นไรเนาะแต่เชื่อว่าราศีกรกฎมีหลาย ๆ อาชีพก็ทำได้ขึ้นเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูอาชีพที่เป็นขาลงของชาวราศีกรกฎกันบ้าง อาชีพที่เป็นขาลงของราศีกรกฎคืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ การวางแผนครอบครัว หมอ เขาเรียกหมอจิตเวชที่ดูแลในเรื่องของ สุขภาพจิตภายในครอบครัว กรมสุขภาพจิต บอกได้เลยถ้าราศีกรกฎทำในช่วงนี้หรือว่าคุณเป็น จิตเวชหรือจิตแพทย์เป็นคนที่รับฟังข่าวสารหรือว่ารับแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความปัญหาของครอบครัวรวมถึงทนายความที่ทำเกี่ยวกับด้านครอบครัว งานด้านครอบครัวเนี่ยจะไม่ค่อยมีมันเหมือนเป็นขาลง หรือใครที่ดูแลทนายดูแลเรื่องของคดีความเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวแล้วอยู่ดีๆเขาก็ไม่ดำเนินการเหมือนกับว่าสิ้นเปลืองอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เกี่ยวกับครอบครัวที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลจิตวิทยา การใช้ความรุนแรงในครอบครัว คนที่ดูแลกรมสุขภาพจิตเหล่านี้ค่ะ คืองานจะน้อยลงคือ มันไม่ค่อยมีคนมาให้คำปรึกษาแล้วเหมือนต่างคนต่าง save แล้วประหยัดเงินมากกว่านะคะ อีกอาชีพหนึ่งที่อาจจะเป็นขาลงคืออาชีพโปรแกรมเมอร์ซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะ แก้ไวรัสเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าราศีกรกฎเปิดร้านคอมพิวเตอร์อยู่อาจฉีดโปรโมชั่นดีๆค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่รายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะคะ หรือว่าลูกค้าน้อยลง อันนี้ก็เป็นได้ รวมถึงอาชีพที่ลักษณะเหมือนพาทัวร์แบบแนว adventure พาลุยๆแบบไปตะลุยดินแดนที่แบบ กันดารอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าทัวร์ท่องเที่ยวแบบ เน้นแบบลุยๆหน่อย อันนี้ก็อาจจะเป็นขาลงด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะเกี่ยวกับมรสุมต่างๆนานา อันนี้ต้องระมัดระวังค่ะ หรืออาจฉีดโปรโมชั่นหรือเปลี่ยนแปลงโปรแกรมให้ดูน่าสนใจมากขึ้นก็จะดีกว่าเป็นการแก้ปัญหานะคะ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินของชาวกรกฎมองดูแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของความสุขคือ1ซื้อของให้คนรัก ซื้อของให้ลูก ซื้อของให้บุคคลที่รัก อันนี้โอเค เพราะฉะนั้นรายจ่ายก็จะไปอยู่กับความรักแบบนี้ค่ะ คือซื้อของเซอร์ไพรส์ซื้อของส่งมาให้คุณพ่อคุณแม่ตามต่างจังหวัด คือจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ ของถูกใจของเซอร์ไพรส์วันเกิด ของขวัญอย่างเงี้ยค่ะ จะเสียเงินด้านนี้ แต่ว่าแล้วก็จะมีการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญ แล้วก็เสียเงินใส่ซองเกี่ยวกับเรื่องของงานขาวดำก็คืองานศพจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะส่วนรายรับที่ค่อนข้างเด่นชัดจริงๆแล้วอ่ะการเงินเอาจนว่าเดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของราศีกรกฎบางคนอ่ะอยากไปกู้แบงก์กู้หนี้แบงก์กู้แบงก์อะไรก็ตามบอกเลยต้องคิดให้มากๆและโอกาสกู้ไม่ผ่านสูงนอกจากจะมีใครมาช่วยค้ำหรือว่าช่วยสนับสนุนหรือว่าเป็นคนค้ำประกันให้เราอันนี้ถึงจะผ่านนะคะรายการเงินค่ะอาจจะมีเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีรายจ่ายแต่เป็นรายจ่ายที่คุณก็ต้องเต็มใจจ่ายแหละนะคะแต่มันจะมาซึ่งการอ้อนวอนขอใครก็ตามที่ร้องขอการเงินอยู่อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะการขอพรในเรื่องของการเงินการบนบานขอให้ได้เงินจากลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ขอให้ได้เงินจากลูกหนี้ลูกหนี้ขอให้ได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะคะเรื่องการเงินการอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นผลในเดือนพฤษภานะราศีกรกฎเพราะฉะนั้น ประคับประคองแล้วก็ใช้อย่างรอบคอบและมีการวางแผนจะดีที่สุดค่ะทีนี้โชคลาภมีไหมโชคลาภไม่เด่นนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักที่เป็น หนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปนะคะคู่รักกับสามีภรรยาจะมีเกณฑ์ในกลุ่มเดียวกันนี้นะคะจะมีเกณฑ์ความรักถึงทางตันนะคะราศีกรกฎเรามาระวังในเรื่องของความรักรักซ้อนรักสามเศร้านะคะหรือว่าเขาเรียกว่าความรักมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องและบุคคลที่3มาจากโลกออนไลน์การเชื่อมโยงโลกออนไลน์การหยอดไปหยอดมาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ถึงทางตันมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์เกิดการงอนง้อการขอโทษและเกิดซ้ำไปซ้ำมาจนถึงขั้นเลิกลากันก็มีโอกาสเกิดขึ้นทีนี้อยู่ที่ดวงแล้วค่ะว่าเขากับเราจะเลิกกันหรือเขาจะไปเลิกกับบุคคลที่3อันนี้ก็แล้วแต่นะคะทีนี้แสดงว่าความรักอาจจะมีปัญหาทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคมันขึ้นอยู่กับโชคชะตาและชะตากรรมนะคะก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลหนุนดวงนะคะแต่ถ้าอยากถามอาจารย์อาจารย์คิดว่าโชคมันไม่ค่อยมีในการเสี่ยงโชคแต่ถ้าจะเล่นเลขดีๆก็อาจารย์จะให้เลข2เลข5นะคะแล้วก็เลข2มีเลข2เลข5แล้วก็เลข2ที่มองเห็นนะคะแล้วก็อยากให้เล่นเลขเกี่ยวกับเรื่องของเชื่อว่าราศีกรกฎบางดวงชะตาเนี่ยไม่เหมารวมนะคะใครก็ตามที่มีเหตุในเรื่องของการมีงานขาวดำขึ้นภายในครอบครัวก็คืองานศพนั่นเองก็ให้เล่นเลขเกี่ยวกับงานศพงานคนตายนั่นแหละค่ะอาจจะนำพาโชคลาภมาให้เราได้ต้องอาศัยใบบุญของเขาในเรื่องของการสิ้นสุดอายุขัยของเขาอะนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ สีค่ะสีที่เป็นมงคลนะคะสีมงคลใส่แล้วโดดเด่นใส่แล้วประกวดชนะใส่แล้วเป็นนักจังงันใส่แล้วใครเห็นก็ถูกจริตถูกตาเราอะนะคะคือสีม่วงสีม่วงสีเฉดม่วงนะคะน้ำเงินจางๆออกม่วงอันนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การทำบุญหนุนดวงชะตานะคะชาวราศีกรกฎนะคะทำบุญทุกอย่างดีหมดค่ะจะทำแบบไหนตรงเดือนพฤษภาคมตรงดวงราศีกรกฎตรงปี 2565 เขาเรียกว่าคูณ2ซุปเปอร์เด้งค่ะนั่นหมายความว่าดวงว่าจะดีขึ้นอีกระดับหนึ่งปัดเสนียดจังไรได้อย่างดีคือการคุณให้คุณทำบุญเกี่ยวกับคนตายนั่นแหละค่ะ การไหว้บรรพบุรุษได้นะคะ การทำบุญในงานศพได้ให้ทำนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะคะได้นะคะ มูลนิธิต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของโลงศพได้ทำได้ดี แล้วก็การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเด็กแรกเกิด เด็กพิการซ้ำซ้อนโดยกำเนิด หรือโรงพยาบาลเด็ก หรืออนามัยเด็กนะคะ หรือศูนย์เด็กอะไรแบบนี้นะคะ เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณสบายใจสะดวกใจทำ5 บาท 10 บาทก็อยากให้ทำเพื่อเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตา เพราะว่าชาวราศีกรกฎอย่าลืมนะคะ เงินหลักล้านมันเริ่มมาจากเหรียญสลึง1เหรียญแรกที่เป็นฐานนะคะ ถ้าไม่มี1สลึงแรกไม่มีล้านแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณทำ5 บาทสบายใจมีเท่าไหร่ก็เนี่ยแหละค่ะ ความสบายใจเป็นจุดที่ในการอธิษฐานอย่างมีสมาธินะคะ ก็ปรารถนาให้คนใจดีแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้อาจารย์วาสนา การแชร์คลิปนะคะ ความใจดีของคุณมันไม่มีผลเสียหรอกค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่เป็นราศีกรกฎของคุณเนี่ยนะคะ เมื่อได้ฟังได้ทำตามอย่างสิ่งที่อาจารย์วาสนาบอกกล่าวนะคะ เขาทำแล้วมันดีขึ้น เขาขอบคุณคุณแม้คุณไม่ได้ยิน ความใจดีของคุณมันส่งผลให้คุณโชคดีและเจอกับสิ่งดีๆในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ใครฟังจนจบคลิปนะวันนี้นะตอนนี้นะคะ อยากคุยดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์วาสนานะคะ แนะนำที่เพจดูดวงนะคะ หมอวาดยิปซีมิติจันทร์หรือ Facebook นะคะครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์พิมพ์คำว่ายิปซีมิติจันทร์ก็เจออาจารย์วาสนาแล้วค่ะ วันนี้อาจารย์วาลาไปก่อนนะคะอาจารย์วาสนาลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ